อย่าดึงแรงนะเดี๋ยวขั้วมันขาด
กิ่งนี้จังเลยเดี๋ยว เอาลงมาค่ะ
แต่ว่าวินปีนไม่ได้เพราะวินตัวเล็ก
ลงมาดิโอ๊ย
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอใจมาวิน family วันนี้นะคะ ทุกคนพอใจจะพามาห่อมะม่วงค่ะ เราจะใช้ถุงนี้สำหรับการห่อนะคะ
มะม่วงอะไรเหรอ
เป็นมะม่วงที่เราปลูกกันไว้มะม่วงอะไรนะ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ นี่
ถุงเป็นแบบไหน
ถุงเป็นแบบนี้ค่ะ สมมติว่าเราเอาแบบมะม่วงเข้าไปอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมคะแล้วมันจะมีตรงนี้ใช้มัด เนี่ยตัวอย่างอย่างนี้เลยค่ะ ห่อไปแล้วนิดนึง
ให้มัน
ไม่นิดอะเยอะเลย
ให้ลูกมันสวยไม่มีลาย
ให้มะม่วงมันสวยเราก็จะทำกับ ย่าแล้วก็กับพ่อ นี่
ไป ลุย
แล้วสีทำไมมันเป็นสีแดงกับสีฟ้า
ก็แล้วแต่แบรนด์ไงอันนี้แบรนด์อะไร อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกันสำหรับอันเล็กอันใหญ่หรือเปล่า
ถุงห่อกัน
จิ้งจก
ฆ่าเชื้อ อันนี้ก็เหมือนกัน
ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว
ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว ลักษณะ
ก็จะประมาณนี้
ไปเอาใส่ นั่นแหละใส่ถุง
ถุงก็อาจจะยับๆหน่อยเพราะว่าเราเอา วาง
ใส่ถุงนี้
ใส่ถุงนี้สำหรับมีของตัวเองด้วย ใส่ถุงเอาไว้เอาตก ทุกคน
ใส่ก่อนเข้าใจเอาใส่ในถุงก่อน
โอ้โหถุงซับเดี๋ยว
เอาถุงออกก่อน
นิดนึงนะเดี๋ยวจะเอาอะไรออกก่อนมันมีกระเทียมอยู่ในนี้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเอาถุงเข้าใส่เข้าไปเลย
นิดนึงมันมีกระเทียมอยู่ในนี้
เฮ้ยฝุ่นทั้งนั้นเลยพอใจอย่าเพิ่งเอาเทออกมาสิ
<laughs> เอาถุงอื่นได้ไหมอะเดี๋ยว
ถุงนี้แหละมันเอาใส่เข้าไปเลย พอแล้ว
นี่นะคะอย่างนี้นะคะก็พร้อมแล้วค่ะ เอาต้นไหน
ต้นข้างในเนาะ
ไป
นี่ลักษณะเป็นแบบนี้
ดูชัดๆ อันนี้พอใจทำรอบสองนะคะอันนี้เคยทำแล้วครั้งหนึ่ง นี่ไงอันนี้ยังไม่ได้ห่อเลย
ห่อได้อันนี้ถึง
ห่อเลยนะ
ไม่ถึงมั้ง
เดี๋ยว เก้าอี้
ไปไกลไปตรงนู้นดีกว่า
ตรงนู้นต่ำเหรอ2016โอ้
เอาบันไดมาก่อน
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวพอจะเอาลูกนี้นะปีนบันไดขึ้นมาช่วยจับหน่อยจับบันไดให้หน่อย จับบันได ว้า
ปีนขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ไม่เอาไม่
ขึ้นไปอีกขั้นเดียว ขึ้นไปอีกขั้นไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่กล้าขึ้น
เออนั่นแหละมันจะง่าย
โอ้ มันจะง่ายหรือว่ามุมกล้องมันดีเดี๋ยว อ่ะมันเล็กๆใช่ไหม
เออปิดหัวมัน
อย่างนี้เหรอ
แล้วหมุนเลยหมุนไอ้นั่นอ่ะเออ
หมุนทางนี้
หมุนรอบเลยนั่นแหละแล้วก็ปิดให้แน่นๆนะ
หมุนทางไหน เดี๋ยว
แม่ขอ
โอ้
ยืมกับป๊าป๊าเลย
อ้ายขาด
อย่าให้ขาดเลย
แม่อุ้ม
ได้แล้วได้แล้ว ได้ยัง
เดิน
เออ
ว่าบ้าสอง
ว้า
อีกลูกนึงข้างบนเนี่ย
ข้างบนนี้เลยเหรอ
ใช่
พอเลยลูก
เดี๋ยว
พออยู่
อย่าปล่อยอย่าปล่อย อย่าปล่อย โอ้ยมันสูงอ่ะ
ไม่สูงหรอกลูกได้แล้ว
ต้องดับไปแล้วเดี๋ยว โอ้ย
ร้องเพลงเหรออารมณ์ดีร้องเพลงเหรอ
ใช่
วินไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยว
โอ้ บ้านม่วงอยู่นี่เหรออย่างบ้านม่วงเนี่ย
ต้อง
อุ้ยดูมะม่วงเอ้ยมะพร้าวย่าออก
มัดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ หมุนหมุน
เออให้ได้
หมุนให้มันแน่นๆเลย
มันใบใหญ่มาก
มันสู้ชีวิต ติดมือแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว
โอเคเอาให้หมดด้วยนะตรงนี้มีเต็มมาเลย เนี่ยนี่
เดี๋ยวพอเลยหาไม่เจอเดี๋ยว นี้เราจะโยนทิ้งกัน
อันนี้มะม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงจิ๋ว
น้ำดอกไม้
นี่ทุกคน
แม่ขอตาด้วย
อ่ะกินไหม
ไม่เอาเย
หนึ่ง
เอาทิ้งเลยนี่ลูกนี้
สอง
ขอตาด้วยขอตาด้วย
อ่ะเร็ว
ห่อเหรอ
ขอตาด้วย
ห่อเลย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่จ้ะ โอเคทุกคน มา
กลับอ่ะ
อย่าให้กัดอ้าวแล้วเขาก็ไปไหนนะคะ
นี่ห่อครับจะให้ผิวมันสวยๆก็ต้องห่อนะครับ ไม่ให้ไม่มีตำหนิ จะได้ราคาดี
มะม่วง
ก็จะเอาไปขายเหรอ
กิน เอาไปขายไง
โอ้ทำไมไม่กินนะ
ขายยายติ๊ก
ขายญาติ
มะม่วง
อันนี้ถ้าเกิด
ล่าสุดไม่มีลูกค้า
ไม่ได้ห่อผิวมันไม่สวยแล้วก็มันจะได้ราคาต่ำ
ฮาวินอย่า
เดี๋ยวแม่เอาให้เมื่อกี้แม่เห็นลูกเล็กอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮาวินโวยวายมาก
เอ๊ะ นู่นนู่น นู่นสูงเลยสุกแล้วด้วย
อยากเอาอ่ะ
อยากเอาเหรอ
เนี่ยเอาไหม
เออเอามา
อันนั้นเก็บทิ้งเลยอ๋อให้วิน
มาเอามาให้น้อง
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ได้โอเค เนี่ยอีกหลายลูกเลยพอใจนี่
อุ้ยแต่มัน นิ่มมาก
ข้างบนนี่อีกหลายลูกเลย
โอ้โหไม่ไหว
ขึ้นไปอีกขั้นไปอีกขั้นหนึ่ง มาลงมาเดี๋ยวขยับ
ลงมาเดี๋ยวป๊าแค่
นี่เอาลูกนี้เอาลูกนั้นเนี่ย
บันได
อันนี้มันเล็กอันเล็กไปหน่อย อันนี้มันเล็กไป
เนี่ย
อันนี้มันเล็กไป นั่นแหละอันนี้เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนค่อยๆไปลงมาก่อนย้ายนี่ก่อนย้ายบันได
หรือไม่ก็ที่ห้อยอ่ะ
เอาเป้าหมายคือ3ลูกนี้นี่ลูกนี้
ค่ะ
สามลูกเลยเหรอ
ลูกนี้ ขึ้นไป
มาไปยังหัวเราะเลยเดี๋ยว
ไม่กิน
จับให้หน่อย
กินไม่ได้ครับมา ขึ้นเลยลูก
ฮึบ มันขึ้นกี่ขั้นน่ะ
ค่อยๆนะอ้วน
3ขั้นก็ได้ขั้นนี้เหยียบขั้นนี้
สองพอสองพอ
สองพอ
นั่นแหละถึงแล้วถึงแล้ว
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกไม่เป็นไร
สองพอ
ได้
<laughs>
ใจขึ้นไปอีกขั้นนึงเนี่ย
กางถุงก่อน ดูก่อนว่ามันถึงเนี่ยเห็นไหมได้
เดี๋ยว
มัน
ได้
มันจะหลุดนะเวลามันดึงลงมา
ได้มันได้
มะม่วง
มันแกะได้นะ
น้องวินแกะได้นะ
อะไรนะ
วินบอกวินแกะได้
วินกัดทุกคนแหละเดี๋ยว
มะม่วง มะม่วงเธอ
ก็คนหนึ่งก็กัด
ทำไมเด็กได้
เอาใจมันจะหลุดเหยียบไปอีกขั้นไป
ไม่หลุดเดี๋ยว
เดี๋ยวขั้วมันจะหลุดมันดึงลงมาล่ะ
มันจะหลุด
ไม่ดึงไปไม่ได้ดึงตอนนี้ไปสูงจุด
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วย
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
เดี๋ยวจะตี โอ๊ยอะไรตกใส่หัว นี่มันได้เนี่ยเห็นไหม
เอา อีกลูกหนึ่งเร็ว
โอ้
ขึ้นไปก่อน
ลูกนี้ลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่
พอใจขึ้นอีกขั้นหนึ่งแม่จับอยู่ข้างล่าง
ไปขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ไป
ไปเดี๋ยวขึ้นด้วยเอา
อ่ะป๊าป๊าขึ้นประคองด้วย
โอ้แมว
ไปพี่พอใจ
ไปเร็ว
เอ้ย
โอ้ยป๊าป๊า
เออ เดี๋ยวเอาลูกนี้ก่อน
ไม่ต้องนั่งหรอก
มันจะไม่ balance กันหรือเปล่าอีกข้างนึง
เอาใส่
โอ้
ไม่ต้อง
รำคาญกิ่งนี้จังเลยเดี๋ยว
อย่าดึงแรงนะเดี๋ยวขั้วมันขาด
เอาลงมาค่ะ
แต่ว่าวินปีนไม่ได้เพราะวินตัวเล็ก
ลงมาดิโอ้
เอาปิดเร็วๆ จะได้เงินอีกใส่แล้วก็รอประมาณอีก15 วันถึงจะไปขายได้
โอ้ยอ้วน
เอาเงินให้พอเจอด้วยนะ
ปีนี้มะม่วง
อ้วน
ฝั่งนี้ด้วย
มันออกช้าหน่อยมันแรงเกิน
เออ แรงมาก ได้แล้ว
ปกติช่วงสงกรานต์เขาได้เก็บขายแล้วทีนี้ต้องหลังสงกรานต์นั่นแหละ
เอ้ยหัว
ตรงไหนอีก
ตรงไหนอีกตรงนู้น
ตรงนี้ลูกนี้เนี่ยลูกนี้สวยไหม
ไม่สวย
ใส่หัว
ลูกนี้มีลายแล้วนะครับเพราะไม่ได้ห่อแล้วลายแล้วก็ราคาจะไม่ได้
เอาวินเอานี่ไหม
มาป้า ขอขึ้นด้วย
อ้าว
พี่เก็บให้เอา
เดี๋ยวพอจะต้องห่อให้หมดเลยนะคะ ที่ลูกที่มันสวยๆต้องห่อเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้มันแบบ อยู่แบบ
มีราคา
มีราคา ไม่งั้นมันจะแบบดูไม่มีราคานะคะ
ไม่ใช่ถ้าเกิดไม่ได้ห่อผิวมันจะลายผิวมันจะไม่สวย
มันแบบ ผิวมันจะไม่สวย
แล้วราคามันจะต่ำ
ราคาจะต่ำลงไป ช่วงนี้เป็นแบบหน้าแล้งแบบมะม่วงไม่ค่อยออกนะคะ ไม่ค่อยออกเลย
ออกช้า
อ๋อออกช้า
<laughs> ฝนไม่มีฝนน้อย
ฝนน้อยมากหน้าแล้งแบบแดดร้อนแบบแดดร้อนมากเลยค่ะ
หน้าแล้ง
แล้วก็แบบ เราต้องเอาไปขายนะคะ แบบถ้ามะม่วงเข้ามาช่วงนี้มะม่วงจะราคาสูง
ฮะ ใช่
มาวิน ถืออะไรอยู่ครับไหนเอาโชว์กล้องดิ ปิดคลิปได้ไหม โอเค
ย่ามาช่วยแล้ว
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด
ใจ
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดทางไทย
ให้น้องมาวิน
ให้น้องอาวิน
ด้วยครับ
ด้วยครับ
สวัสดีครั
ครับ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก็เอาไปที่ เอาไปที่ในบ้านเลย
<laughs> เอาไปเก็บที่ในบ้านเลย
ไม่เจอ